มีกันสองคน หนิง-ณิริน น้ำตาท่วมจอ หลังจากที่หนิงปณิตา พาลูกสาวน้องณิริน ไปนั่งไลฟ์ขายของกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ดึกดึกดื่นดื่นจนทำให้มีชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าทำไมดึกขนาดนี้ถึงไม่ให้ลูกนอน งานนี้คนเป็นแม่ก็ได้โพสต์คลิป พร้อมกับแคปชั่น เพื่อตอบคำถามที่ชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าสำหรับคอมเมนต์ว่าทำไมดึกดึกดื่นดื่นไม่เอาลูกนอน เอาออกมารอทำไม2 วัน ตามนี้นะคะ ในเมื่อหนิงยังต้องทำงาน ชีวิตเราสองคนแม่ลูก มันมีอยู่กันแค่สองคน จริงๆแล้วถ้าไม่เอาลูกออกมา ลูกก็จะต้องอยู่บ้านคนเดียว ให้ลูกอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้2 วันนี้เป็นวันที่ตนภูมิใจในตัวณิรินมาก ในขณะที่ตนต้องทำงาน แล้วณิรินก็มาช่วย support และไม่เกเร ไม่บ่น ไม่เป็นภาระให้ใคร ไม่ง่วง ไม่งองแง หนิงบอกลูกสาวว่า การที่จะได้เงินมา มันต้องแลกกับการทำงาน คนเราถ้าเราพยายามในการทำงานคำว่าจนจะไม่เกิดขึ้นกับเรา ความอดความอยากก็จะไม่มี เหนื่อยแค่ไหนมันต้องสำเร็จ ในขณะที่ไลฟ์สดขายของกับเจนนี่2 วัน น้องณิรินก็พยายามช่วยคุณแม่เต็มที่ ทั้งการ present ตัวสินค้า ทั้งการเชียร์ในการซื้อสินค้า แถมยังโชว์ skill พูดภาษาอังกฤษไฟแลบ จนเจนนี่และบูมถึงกับอึ้งในความเก่ง และพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนกับเป็นเจ้าของภาษา จนได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก และส่วนใหญ่ก็เข้ามาให้กำลังใจ และเข้าอกเข้าใจคุณแม่น้องณิริน